ตอนนี้อยู่ในช่วงทดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนะฮะ ครึ่งเวลาหลังนี่ทดเวลา4 นาทีนะครับ ครบ90 นาทีแล้ว แต่ว่าตอนนี้ทดไปได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับผมว่าเหลืออีกเวลาไม่น่าจะถึง3 นาทีนะครับก็จะครบ4 นาทีที่ทด ว่า ตอนนี้ เมืองทองยูไนเต็ด ทีมเยือนนะฮะ ยังนำ ชลบุรี FC เจ้าบ้านอยู่นะครับชลบุรี FC 0นะฮะเจ้าบ้านนะฮะแล้วก็เมืองทองยูไนเต็ดทีมเยือน1นะครับได้ประตูในนาทีที่71 72ประมาณนี้ฮะเพราะว่า scoreboard อยู่ไกลผมก็ลืมเอากล้องไปส่อง อ้าว ผู้รักษาประตูของเมืองทองเจอใบเหลืองนะฮะเนื่องจากการห่วงเวลานะฮะ ก็โดนเหลืองไปนะฮะก็ เป็นเทคนิคนะก็ต้องยอมที่จะเสียเหลืองนะฮะ เพื่อ ให้รักษาความได้เปรียบของสกอร์ไว้ เตะบอลให้มันเวิร์สนามแฉะ ผมว่าโอ้แล้วโอ้โหแต่ว่าชลบุรี FC บุกขึ้นมานะครับ ก็ทาง กองหลังของเมืองทองสกัดไม่ได้ชลบุรีขึ้นมาทางด้านปีกขวา หลังจากครอสบอลมาให้เพื่อนนะครับถ้าไม่รีบทำจังหวะนี้เพราะว่าโอกาสที่จะทำเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่า ใกล้จะครบ การทดเวลา4 นาทีแล้ว โมงแย่งบอลกันชลบุรียังได้บอลอยู่แต่ว่าเมืองทองก็ยังขึงไว้อยู่มาให้ชลบุรีมีช่องเจาะเข้ามาได้ โยนมาแล้วครับชลบุรีมองเลยครับแต่ว่ากองหลังของเมืองทองนั้นมงสกัดออกไปได้ก่อนนะฮะเนี่ยถ้าหลุดมาเนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกันนะ ชลบุรีโยนไปอีกมองอีกเมืองทองมงได้อีกครับโอ้โหตัวนี้มันนะครับ แฟนบอลของสองทีมนี่ลุ้นกันเยี่ยวเหนียวเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเมืองทองที่เป็นผู้นำอยู่แล้วก็ทางชลบุรีที่ยังตามอยู่นะตอนนี้เอาละครับตอนนี้ผมว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าตอนนี้เมืองทอง เปลี่ยนผู้เล่นออกมาในช่วงนี้นะครับ ก็ดึงเวลาได้บ้างนิดหน่อยนะฮะในช่วงที่เปลี่ยนผู้เล่นนะตอนนี้ โอเค ดึงเวลาได้เยอะเลยทีเดียว
สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นนำผู้เล่นหมายเลข10ซาดอมิซาเยฟออกและส่งผู้เล่นหมายเลข 29 สุวุฒิพุ่มพวงลงเล่นแทน
นะครับเมื่อ ชลบุรีไม่ถึงนะเพราะว่า ผมว่าโอกาสน่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับชลบุรี จังหวะนี้ผู้ตัดสินน่าจะ ผมว่านะไม่เกินครึ่งนาทีเนี่ย หมดแล้วครับตัวนี้ ประตูปล่อยบอลยาวไปทิ้งไว้ แดนของชลบุรี ได้บอลขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ถ้าไม่ได้ตรงนี้ยากแล้วนะฮะ โอ้เนี่ย เรียบร้อยแล้วแบบนี้ยากนะครับ ชลบุรีถึงไม่ได้แล้วครับ เมื่อได้โอ้ผู้รักษาประตู เข้าหน้าต่างนะ เป็นว่าจบเกมนะ เมืองทองยูไนเต็ดมาบุกเอาแต้ม3แต้มได้
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับจบการแข่งขัน 90 นาทีที่สนามชลบุรี PPA สเตเดียม ชลบุรี FC 0 เมืองทองยูไนเต็ด 1
และสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปนะครับของสโมสรชลบุรี FC ครับจะลงเล่นในวันอาทิตย์ที่ 6 มกราคมครับโดยการออกไปเยือนหนองบัวพิชญ FC ครับ
ขึ้นไป
ที่สนาม
หาแฟนบอล
ที่สเตเดียมในเวลา 19 นาฬิกาครับ
ขณะนี้หมดเวลาของการแข่งขันแล้วนะครับขอบคุณท่านผู้ชมและผู้มีเกียรติทุกท่านครับที่เดินทางมาร่วมรับชมรับชมการแข่งขันที่สนามชลบุรี PPA สเตเดียมแห่งนี้นะครับ
อ๋อเป็นเกมที่สุดมันจริงๆครับ เดี๋ยว โอ้เหนื่อยเลย <laughs> ไม่นึกว่าเขาจะวิ่งมาแล้ววิ่งมาจาก ซุ้ม ที่นั่งของ เมืองทองตรงโน้นฝั่งโน้น <laughs> เพราะว่าโค้ช ของเมืองทองยูไนเต็ดนะเขาก็เป็นอดีตผู้เล่น โอ้ยเหนื่อย เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวรอผู้เล่นเมืองทองมาขอบคุณแฟนบอลกัน โอเคเดี๋ยวคลิปนี้หยุดไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนเหนื่อย เดี๋ยวเก็บของไปบริเวณตรงโน้น